กี่คนก็ได้รอก่อนโอเคครับรอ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  รอรออุ้ย
The subway train is departing. The subway train has arrived. Please make sure you have all your belongings when you get off.
เชี่ยตัวอะไร อ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ยอุ้ยตกตกใจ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 จังไอ้บ้าเอ้ย เอาละครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับกับผมฝน LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้นะครับผมมีการอัปเดตใหม่เข้ามาครับเป็นอัปเดต อาร์ พี หรือว่า Royal Pass ซีซั่นใหม่ครับเป็นซีซั่นที่ สิบหก นั่นเองอยู่ในธีมของ Metro Royal นั่นเองนะครับผมเป็นการ collab กันนะครับระหว่างเกม
Okay.
Metro กับเกม PUBG Mobile ของเรานั่นเองนะครับผมมาในธีมแบบโอ้โหโลกล่มสลายหลังแบบระเบิดนิวเคลียร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับใครที่ชอบแนวแบบแนวโลกล่มสลายสมจริงทหารจากอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โหรับรองถูกใจแน่นอนนะครับผมวันนี้ครับก็เลยได้รับการสนับสนุนจากเพจวิสาทครับบริการเติมเงินราคาถูกเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราครับผมสนับสนุนมาถึง เก้าพันห้าร้อย ยู ซี สำหรับวันนี้ครับเอามาให้เราเปิดเอามาให้เราโปรโมทใครสนใจจะไปเติมก็รีบไปเติมตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีมากๆลองไปเติมกันดูนะครับในซีซั่น สิบหก นี้นะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับตอนเราอัปเกรดครั้งแรกนะครับผมมันจะมีให้เราเลือกเลยครับจำนวนสองแบบครับระหว่างแบบผู้หญิงแล้วก็แบบผู้ชายนั่นเองเราชอบแบบไหนซ้ายหรือขวาเราสามารถเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าผมชอบแบบผู้หญิงนะผมก็เลยเลือกแบบผู้หญิงมานั่นเองนะครับในเวลแรกเลยเมื่อเราเริ่มเปิด อาร์ พี ตั้งแต่เวลแรกนะครับผมผมเปิด หนึ่งพันแปดร้อย ยู ซี นะผมจะได้อยู่ที่ประมาณเวล ยี่สิบหก ครับพร้อมกับได้ชุดใหม่ครับเป็นชุด skin ตัวละครครับคือเป็นชุดนี่แหละแต่ว่ามีตัวละครแถมให้ด้วยคือใส่ไปปั๊บจะเป็นตัวอื่นทันทีนั่นเองนะครับผมค่อนข้างดีเวลแรกนะอันนี้เวลแรกได้เลยนะครับผมพร้อมกับมีท่าเต้นใหม่ให้ด้วยนะครับถึงสองท่าเต้นเลยเป็นท่าเต้นที่ปั่นประสาทมากๆเวลาโดนยิงแล้วเนี่ยโอ้โหปั่นจริงๆครับโดยเฉพาะท่านี้ผมชอบมากครับคุณดูท่านี้ดิเหยียดแค่ดูดูดูเป็นไงเป็นไงคือแบบโอ้โหโอ้โหแล้วแบบอย่างเยอะนี่คือแบบสิ่งที่โคตรเท่ครับลองไปใช้กันดูครับท่านี้เวลาที่ฆ่าศัตรูได้นะครับหรือเวลาที่เพื่อนชวนมาหน้าล็อบบี้นะแล้วเต้นท่านี้ใส่เพื่อนนะครับบอกเลยยังปั่นนะปั่นจัดๆนะครับผมจบด้วยแบบซาลังเฮโยรักนะคะโอ้โห
Okay.
สุดจริงสุดจริง เราข้ามมาที่เวลห้าสิบกันเลยแล้วกันนะครับผมเวลห้าสิบนี้นะครับเราจะได้ชุดเป็นชุด Cyber Forcer นั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะทันสมัยครับเป็นคล้ายๆตำรวจแห่งโลกอนาคตใส่แล้วมี skin ครบนะครับมีทั้งหมวกทั้งชุดให้เราในเลเวลห้าสิบแล้วก็หกสิบเรียงเรียงกันมาเลยนะครับผม และที่เด็ดที่สุดนะครับผมต้องเลเวลเจ็ดสิบครับอันนี้สวยมากครับกระเป๋าสะพาย Punk Rhino ครับเป็นแรด rhino นั่นเองแต่แบบเป็น punk rhino ครับโคตรสวยอ่ะคือสวยแบบไอ้ชื่อมันไม่น่ามาอยู่ใน อาร์ พี ครับคือสวยแบบสวยครับไม่ว่าจะเป็นเวลหนึ่งนะครับหรือว่าเวลสองและยิ่งสุดท้ายเวลสามครับโอ้โหล่อตีนจัดๆใส่กับชุดแบบสีชมพูหน่อยๆนะสุดยอดครับลองไปกันดูอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก และตัดมาที่เลเวลหนึ่งร้อยของเรานั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะผิดหวังนิดๆนะครับไม่ไม่ได้ดีใจมากนะครับมีปืนมาให้นิดหน่อยซึ่งก็เป็นลายแบบที่ผมไม่ค่อยชอบแล้วก็ชุดครับออกไปแนวแบบ <laughs> แฟนตาซีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ก็ก็โอเคแหละแต่ก็บอกตรงว่าเวลร้อยนะครับไม่ได้ถูกใจผมเท่ากับเวลแรกๆที่ผ่านมาแบบไม่ได้ไม่ได้เกินกินกับสิ่งที่ผ่านมาเลยเวลร้อยนี่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็สวยแหละแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คือหนึ่งจากร้อยของเรานั่นเองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงไปเติมมากันบ้างหรือยังลองคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดใครยังไม่เติมก็ฝากเพจของบริการเติมเงินราคาถูก by วิสาหเกมมิ่งให้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description หรือว่าใต้ top comment นี้เลยนะครับกดไปเติมให้หน่อยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไฮไลท์ส่วนหนึ่งจาก map ใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเป็น Metro map นั่นเองนะครับอยู่ใน map คลาสสิกทั่วไปนี่แหละลองไปเล่นกันดูแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมตัดฉากที่ผมเจอครั้งแรกมาให้ครับว่ารู้สึกยังไงมาให้ผู้ชมได้รับชมความสนุกกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายซิกและ thank you for watching ทุกๆท่านเลยนะครับผมโชคดีครับลองไปเล่นกันดูนะแมตช์นี้อาจจะมีเสียงแตกนิดๆขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากไม่มีปัญหานะครับ
P U B G Mobile.
เฮ้ย เฮ้ยชุดนี้สวยแต่น่าจะเกินกาดอยู่ชุดเนี้ยเฮ้ย มัน ใครเล่นเกม Metro คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่าแบบว่ามันมันคืออะไรนะออกแนวแบบว่าโลกที่หลังแบบโลกหลังล่มแบบล่มสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูแบบว่าเป็นเป็นโลกที่แบบเหมือนอะไรเหมือนโดนนิวเคลียร์หรืออะไรโจมตีสักอย่างหนึ่งอะดูดิเกม Metro มันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมไม่เคย ไม่เคยเจอ Oh my god อะไรเนี่ย อะไรอะไรคือ ดี สาม ดี สี่ เอ สาม เอ สี่ วะ กระดาษเหรอ เอ สี่ อะ มันเป็น
ありがとうございます。
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ฝนเข้ามาได้ไหมพี่
เฮ้ย โห อะไรวะเนี่ย บอนไฟเหรอเนี่ยคนละเกมคืออะไรวะแล้วไปปืนแค่นี้เหรออีกยี่สิบแปดวินับถอยหลังครับจะมี next stop หรือว่า ต่อไปจะยี่สิบวิจะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะรถไฟจะมาเหรอ
ありが
งง งงสุดๆมาแล้วว่ะ เฮ้ย รถไฟจะไปโคราชว่ะ ตุงตุง ไปไหนอ่ะงง งงจัดๆอะตอนเนี้ย
The subway train is departing.
อุ้ย
The subway train has arrived. Please make sure you have all your belongings when you get off.
เชี่ยตัวอะไร อ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ยอุ้ยจุกตกใจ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 จังไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย มึงทำอะไรกูเนี่ยไอ้เวรเอ้ย ไปตายเถอะป่ายเอ้ยอะไรวะ กูไม่อย่างไวเลย เชี่ยเนี่ย โอ้โหขนลุกเลยขนลุกเลย ขน ไอ้เหี้ย กอริลล่าเหรอหรือไง โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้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 โห แล้วยังเก่ง แล้วคือ โอ้ย โอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อแล้วคือแบบ ได้ถังแก๊สมาด้วยอะไรวะน่ะ คุณได้เข้าโซนกัมมันตรังสี เตรียมตัวป้องกันด้วยนะแล้วผมต้องป้องกันอะไรอ่ะ แล้วเสียงประตูเปิด เฮ้ย อ๋อ กัมมันตรังสี คือเราต้องออกไปจากที่นี่หรอหรือยังไงวะ งงอ่ะแล้วทำไมเราเราโดนกัมมันตรังสีเหรอโอ้โอ้ตาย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 เอื้อโอ้โหต้องออกไหมอะต้องออกจากที่นี่ไหมผมว่าต้องออกจากที่นี่ว่ะ จริงต้องออกว่ะต้องออกว่ะ
ありがとうございます。
คือต้องออก อ่ะ
I need consumables.
คือต้องออกอ้าวแล้วเพื่อนอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย คือเราติดกัมมันตรังสีเหรออ้าว เอาเพื่อนเอา <laughs> ฆ่าออกมาได้ไงวะ ฆ่าออกมาได้ไงวะ แล้วฆ่าออกมาได้ไงอ่ะ แล้ว เอาแล้วเอาแล้วมีคน เอา เอา แล้วมี เอาแล้วมีคน ได้ยังไงอะอะไรวะ แล้วมีอ๋อคือคนอยู่ข้างล่างนี่หรอไม่ขี่รถไฟจะไปโคราชมาใช่ปะ
ありがとうご
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย กูงงมาก กูงงสุดๆไปเลย แอน จะมี เอ วี อ๋อคือ drop ของโอ๊ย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  เปิด โอ้โห Jesus Christ คือไอแสดงว่าไอไอโลกหลังหลังความตายของเราที่เราเห็นเนี่ยไอพวกโลกที่แตกสลายแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นร่องรอยของสงครามครับคล้ายๆสงครามแบบรังสีอะไรอย่างเงี้ยคนทำรังสีกันแล้วก็ทำให้มนุษย์เรากลายเป็นปีศาจหรือเปล่าอย่างตัวเมื่อกี้มันคล้ายๆลิงใช่ไหมมันอาจจะไอไอลิงตัวนั้นมันอาจจะโดนรังสีจนมันกลายเป็น ปีศาจตัวนั้นหรือเปล่าครับ เป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของโลกหลังจากที่เกิดสงครามนิวเคลียร์อะไรมานี้ปะ เออแล้วพวกสัตว์ต่างๆก็เลยโดนกัมมันตรังสีเข้าไปด้วยครับเป็นผลพวง เราก็ต้องเอาชีวิตรอด เป็นไปได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้ว่ะเป็นไปได้ ศัตรูที่เราสู้ก็เลยเวลาเราเข้าไปใกล้ศัตรูที่มีรังสีเราก็เลยต้องหาชุดป้องกันเพื่อที่จะแบบ ไม่โดนรังสีไง ผมว่าเป็นไปได้ว่ะ
Marked a location.
ตายหนึ่ง Where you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  Nothing. มึงมายุ่งทำไมฮะมึงมายุ่งทำไม เขากำลังยิงกันอยู่มึงมายุ่งทำไม ฮะ อยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอ โอ้ยมะพร้าวเผาเอ้ย ไอ้ ลองกองสุก ไอ้องุ่นดอง มะม่วงแช่อิ่ม ไอ้ทุเรียนกวน มึงนี่แบบสับปะรดอบเนย ไอ้ ไอ้ลิ้นจี่อบเชย อี
ロブリサクリサボロガンタフィヤラガニボキククピゲバンアイリセピットサバフィバクラハリエバセユクピシラエイメタセランキエロハイバコンミヨダンシマライエサライバンサリビリヒプププタプトゥアプピプトピリアンメンゲバンソリベヘナセラコインメセトン。